สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เป็นเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรนะคะอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี ใบขึ้นฉ่าย ต้นหอม เห็ดหูหนู หอมหัวใหญ่แครอท กะหล่ำปลีมะเขือเทศมะเขือเทศวันนี้เราเอาไส้ออกนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายกระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ พริกไทยป่น วุ้นเส้นค่ะวันนี้เราใช้วุ้นเส้นห่อเล็กนะคะแช่น้ำค่ะก่อนที่จะนำมาผัดก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะเราใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะน้ำมันพืชประมาณ2ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนเลย ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่วันนี้เราใช้3ฟองค่ะ เดี๋ยวเรา ตีไข่ลงไปเลยค่ะ ตีไข่แดงให้แตกเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะผัดให้ไข่แบบเป็นก้อนๆเลยนะคะ โอเค ไข่เราเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะเราค่อยๆกาบแบบนี้ วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดวุ้นเส้นก่อนเลย ไฟอย่าแรงนะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปค่ะเติมน้ำสะอาดลงไป เดี๋ยวเราผัดให้วุ้นเส้นนิ่มก่อนนะคะ เราผัดนะคะให้วุ้นเส้นสุกก่อนนะคะวุ้นเส้นสุกเนี่ยก็จะสีใสๆนะคะให้วุ้นเส้นเขานิ่มก่อนนะคะเราจะยังไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ วุ้นเส้นสุกเส้นนิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลากันก่อนค่ะเราใส่น้ำปลา1ช้อนนะคะ ในส่วนของน้ำตาลวันนี้เราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายด้วยค่ะ น้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะจะต้องมีรสชาติหวานๆนะคะ วันนี้ที่เราใส่น้ำตาลปี๊บเราอยากให้สีของผัดวุ้นเส้นเราเนี่ยมีสีเข้มๆนิดนึงนะคะ เราก็คนอย่างนี้นะคะ ให้เครื่องปรุงนะคะให้น้ำตาลละลายก่อน โอเคแล้วเราค่อยเอาไข่ลงมาอย่างนี้นะคะ ไข่เราจะเป็นก้อนเลย โอเคหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผัก ที่มีลักษณะแข็งลงไปก่อนก็คือแครอท หอมใหญ่ ให้วุ้นเส้นนะคะมากบผักผักจะได้สุกง่ายๆ พยายามให้วุ้นเส้นนะคะกบผักผักจะได้สุก ผักเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปี เห็ดหูหนู แล้วก็ เร่งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ2ช้อน ซีอิ๊วขาว ใส่ไป1ช้อนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ต้นหอมและใบขึ้นฉ่ายนะคะเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติผัดวุ้นเส้นนะคะก็จะต้องออกหวานๆนะคะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบทานกันเพื่อนๆก็สามารถชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบทานเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ผักเราสุกอีกสักนิดนึงนะคะเห็นไหมคะไข่ของเราก็เป็นก้อนเลย ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ผักก็สุกแล้ว เดี๋ยวสุดท้ายจะใส่ใบขึ้นฉ่ายกับต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผักวันนี้เราจะหั่นเป็นท่อนยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าผักเขาจะค่อนข้างนิ่ม ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กไปเนี่ย เวลานำไปผัดมันจะเละนะคะ เดี๋ยวผักให้ต้นหอมกับใบขึ้นฉ่ายพอสลบก็เสร็จเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เส้นของเรานะคะ เหลืองใสน่าทานเลยค่ะ เราโรยหน้าด้วยพริกไทยป่นนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องโรยเยอะถ้าเด็กๆทานด้วย ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ